ครับสวัสดีครับผมพอกระเดียวครับก้อนข้ามหำน้อยบ้านแม่ครับวันนี้ครับ เดี๋ยวก็หำน้อยเดี๋ยวก็อีสานบ้านแม่เจ้านี่แหละครับ ผมก็อยู่น้ำ พ.เจริญพัฒนาเฮียตุ้ยนะครับ รถเกี่ยวข้าวเสี่ยแจ็คครับ เสี่ยแจ็คบ้านแม่นี่แหละครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวหน้าปังปี65อยู่ครับตอนนี้ครับ ไปครับไปชมมาเลยครับผม ครับนี่แหละครับพี่น้องครับเขา ฝนตกมาวันที่28ครับ พายุเขาลมพัด หูรับตับใหม่เขาเพิ่งก็เลยล้มแบบนี้แหละครับ เขาเพิ่งก็เลยล้มจมน้ำแบบนี้แหละครับมันก็เลยเสียเลยครับ เขาเพิ่งกำลังงามครับนี่แหละครับ ล้มจมน้ำเลยครับพายุเขาวันที่28วันหันครับ28 เมษายนครับ ครับพี่น้องครับมันเป็นว่าน้ำท่วมเราบ่มีตมนี่ครับบ่แม่นทั้งสั้นนี่ครับ มันก็มีตมอยู่นี่ครับนี่ครับเห็นบ่ แต่ว่าตมกับบ่เหนียวปานไหนครับพอไปได้ครับ ผมสิบรีพาไปเบิ้งด้วยครับมันเบิ้งบ่แซ่บครับ เข้ากันสิได้เบิ้งเพิ่นเกี่ยวน้ำครับ ผู้ใดสิมาจ้างก็มาติดต่อเพิ่นได้ครับเสี่ยแจ็ค กับแฟนเพิ่นนะครับ บางหมองเขาก็ต้องเกี่ยว บางหมองเขาก็เกี่ยวอะไรเขาก็ต้องเหยียบไปครับเขาก็ย่อมเสียมันไปครับ เพราะว่ามันเกี่ยวอะไรครับเพราะว่ารถแท็กรถมันเหยียบตม พอเหยียบตมแล้วมันก็เลื่อนครับบางหมองมันก็เกี่ยวอะไรก็นี่ก็ พี่น้องก็อย่าถือสาด้วยครับมันก็ธรรมดาแหละครับ ถ้าจะเกี่ยวหมดทุกงาทุกห่วงเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ คันจะเกี่ยวทุกห่วงเลยก็ลงมาเกี่ยวมือเอาครับ ไม่ต้องใส่รถดอก คันผู้ลังคนจะเหลียตนเข่าหวาก็มาเกี่ยวเอาเองครับ เพิ่นก็อยากแล้วเร็วเพิ่นก็ใส่รถเกี่ยวแล้วครับมันก็ธรรมดาล่ะมันก็ต้องมีเสียมีได้ครับ ก็สิไปโทษรถเพิ่นก็บ่ได้เด้ครับโทษคนขับบ่ได้ สิตมมัน หลายๆมันก็ลื่นเนาะแท็กมันก็ลื่นมันก็สิเกี่ยว ทะเลถลายเนี่ยเหยียบเนี่ยเขาเป็นของธรรมดาครับ ครับตัวนี้พ่อเจริญพัฒนา 2021 by เฮียตุ้ยครับของเสี่ยแจ็คบ้านแมด ตอนนี้กำลังเกี่ยวเข่าอยู่ครับหน้าปังปี65ครับตอนนี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอีสานบ้านแมดเด้อครับ มื้อนี้อากาศดีครับวันที่4 พฤษภาคม65ครับ หลังจากเมื่อวานฝนตก ตอนเที่ยงช่วงบ่ายหอดคำแรงกัก เมื่อนี้ก็สิมาอยู่น้ำพี่น้องรถเกี่ยวเขานะครับตั้งแต่เช้าหอดเที่ยงหอดแรงกักคือกันล่ะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถครับ เพราะเขาเต็มบุ้งแล้ว เอาพี่ละพี่บอกมาพี่